วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี เขาปลูกได้ทั้งข้าวนาปีและข้าวนาปัง ข้าวก็งามไปซะหมด เราไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับผลผลิตดีกันครับ เดะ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 
สูตรเด็ดเกร็ดเกษตรกับปุ๋ยตรากระต่าย
นี่คือคุณธนธรณ์บุญมี หรือคุณยายธรเกษตรกรผู้ปลูกพันธุ์ข้าวเหนียว ได้ผลผลิตสูงถึง 1 ตันต่อไร่ และมีชื่อเสียงโด่งดังในโลกออนไลน์ ทั้งใน Facebook ยายธรแฟนเพจ และใน TikTok ธนาธรบุญมี ด้วยการแชร์เคล็ดลับปลูกพันธุ์ข้าวเหนียวคุณภาพ เป็นที่รู้จักมีผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน ยายธรเขามีเคล็ดลับแบบชัวร์เด๊ะๆสมหวังเป๊ะๆนี้อย่างไร เราตามไปดูกันเลยครับ ทำไมคุณยายธรถึงหันมาปลูกพันธุ์ข้าวเหนียวครับ
คนอีสานมากินคนไทยก็มากินยายมองเลยว่าการตลาดมันต้องกว้างแน่นอนยายก็มาเลยเฮ็ดพันธุ์ข้าวขายคุณต่อและข้อดีของการเฮ็ดพันธุ์ข้าวขายคือเฮาบ่ต้องไปเสียค่าสีไง
สำหรับพันธุ์ข้าวเหนียวนี่ยายธรมีวิธีเลือกสายพันธุ์ยังไงครับผม
โอ้ยายท่อนก็ต้องเลือกพันธุ์ข้าวที่มันเหมาะกับที่นาของยายท่อนโดยเฉพาะข้าวเหนียวกีบเดียวนะคนโลกให้ผลผลิตหลายแต่ก่อต้นสูงบ่ล้มเวลาสีมาเป็นข้าวสารกินนุ่มหอมอร่อยได้ผลผลิตหลายภูมิใจของเกษตรกรคักหลาย
ที่บอกว่าได้ผลผลิตดีนี่พอจะบอกได้ไหมครับว่าได้ข้าวกี่ตันต่อไร่ครับ
ปกติคนทั่วไปรอบหน้าปางสิเฮ็ดได้600-700 กิโลกรัมยายท่อนสามารถที่ได้1 ตันต่อ1ไร่
ในการปลูกพันธุ์ข้าวเหนียว เราต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อนครับคุณยายครับ
อ๋อยายก็จะเริ่มจากการเตรียมดินเลยเพราะว่ายายนี่เฮ็ดหน้าสองเทียแร่ธาตุในดินมันก็สิเบิดไปค่ะโดยยายก็สิใส่ใจในการไถไว้และก็ตากดินไว้ 5-15 มื้อพอเราทำข้าวในปีต่อไปเราก็จะได้ผลผลิตที่ดีเมล็ดข้าวเราก็จะสวยเตรียมดินเสร็จยายจะเริ่มปล่อยน้ำเข้าไปในนาและหมักดินไว้2คืนเพื่อเตรียมที่จะทำเทือกโดยจะใช้รถปั้นดินให้ละเอียดเป็นเลนและปรับหน้าดินให้เรียบเสมอกันทั้งหมดข้อดีของการทำเทือกเขาจะอยู่บนโคลนช่วยให้รากเกาะดินและเขาจะโตไวแถมพวกหญ้าก็จะขึ้นซ่าอีกน้ำค่ะ
และส่วนในเรื่องของการเพาะกล้า คุณยายธรมีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
ก็จะเอาพันธุ์เขาไปแช่น้ำไว้ 24 ชั่วโมงหลังจากหั่นก็จะบ่มอีก 2-3 คืนพ่อเขาแตกนอดีย่ายก็จะไปเพาะใส่กาเมื่อกาได้ 15 วันย่ายก็จะเอาไปปักดำพื้นที่1 ไร่ใช้พันธุ์เขาบ่เกิน5 กิโลกรัมแล้วย่ายก็จะใส่คนนี่แหละในการปักดำ
หลังจากที่ดำกล้าแล้วต้องทำยังไงต่อครับยายธรครับ
อ๋อหลังปักดำยายก็จะทิ้งไว้3 มือค่ะพอได้3 มือให้เขาตั้งโตดีแล้วยายก็จะปล่อยน้ำเข้านาเพื่อลดปัญหาวัชพืชที่จะงอกขึ้นมาแซงเขาของยายได้ค่ะ
ส่วนเรื่องการบำรุงธาตุอาหารยายธรมีเคล็ดลับอะไรบอกหน่อยได้ไหมล่ะครับ
ว่าอะไรอย่าว่ายายโมยายนี่เฮ็ดหน้ามาตั้งน้อยๆนี่พ่อใส่ปุ๋ยตรากระต่ายเข้าไปใบข้าวนี่โกงเขียวงามใบใหญ่ถ้าใบข้าวใหญ่สังเคราะห์แสงได้ดีแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์เม็ดข้าวเต็งสมบูรณ์ได้ผลผลิตหลายดีอีหลีค่ะยายจะใส่ปุ๋ยตรากระต่ายครั้งแรกตอนเขาอายุ 15-20 วันให้ใส่ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 4600 ผสมกับปุ๋ยตรากระต่าย 6 20 0 สัดส่วน 1 ต่อ 1 อัตรา 15 กิโลต่อไร่ เพราะในช่วงนี้เขาต้องการไนโตรเจนเพื่อไปสังเคราะห์แสงทำให้เขาแตกกอดี ใบเขียวใหญ่สวยงาม พอต้นเขาอายุ 30-35 วันยายจะใส่ปุ๋ยครั้งที่ 2 ด้วยปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 16 20 0 ผสมกับปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 46 00 สัดส่วน 2 ต่อ 1 อัตรา 16 กิโลต่อไร่ซอยให้ต้นเขาแข็งแรงเขาแตกก่อได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก และในช่วงสุดท้ายพ่อเขาอายุได้ 45-50 วันยายจะใส่ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 15 15 15 ผสมกับปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 4600 สัดส่วน 1 ต่อ 1 อัตรา 25 กิโลต่อไร่ซอยให้เขาตั้งท้องสมบูรณ์เมล็ดเต็ม น้องคะมื้อนี้ยายธรพาพี่น้องมาอยู่ทงหน้ามาเบิงผลผลิต
นี่ขายข้าวทาง Facebook เลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะยายธรขายพันธุ์ข้าวพันธุ์ออนไลน์100%ค่ะ เปิดเฟซบุ๊กยายธรแฟนเพจแล้วก็สร้างตัวตนจากการเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดหน้าเฮ็ดให้เพิ่นเบิงเพิ่มมูลค่าได้เป็น10เท่าสร้างรายได้ให้ยายธรได้เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ
คุณยายธรพิถีพิถันใส่ใจทุกรายละเอียดในการปลูกข้าว จนได้พันธุ์ข้าวเหนียวคุณภาพดี เป็นที่ต้องการของตลาด แถมยังทันยุคทันสมัยซะขนาดนี้ ผมขอมอบปุ๋ยคุณภาพดี ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร ให้คุณยายธรนำไปใช้ เพื่อได้ผลผลิตดี คุณภาพชั้นเลิศกำไรเป็นก่อเป็นกำ ชัวร์เดะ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 
ปุ๋ยตรากระต่าย ชัวเดะเดะสมหวังเป๊ะเป๊ะ